สหกรณ์ออมทรัพย์โรงพยาบาลกาฬสินธุ์จำกัด จดทะเบียนก่อตั้งเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2535 ดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นเวลา 33 ปี ซึ่งผลการดำเนินการที่ผ่านมา สหกรณ์มีความเจริญเติบโตอย่างมั่นคง เข้มแข็ง และยั่งยืน เป็นที่พึ่งของมวลสมาชิก ตอบสนองความต้องการของสมาชิกได้อย่างทั่วถึง ส่งเสริม และสนับสนุนให้สมาชิกมีคุณภาพชีวิตที่ดี สหกรณ์บริหารงานโดยคณะกรรมการดำเนินการจำนวน 15 คน ซึ่งมีนายแพทย์สมอาจ ตั้งเจริญ เป็นประธานกรรมการ และมีนางสุมาลี โคตนนท์ เป็นผู้จัดการสหกรณ์ ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา สหกรณ์ออมทรัพย์โรงพยาบาลกาฬสินธุ์จำกัด ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 1,391 ราย และมีทุนดำเนินงานทั้งสิ้น 1,580,784,360 บาท 94 สตางค์ มีการดำเนินธุรกิจ 2 ด้าน คือธุรกิจสินเชื่อ และธุรกิจเงินรับฝาก ผลการดำเนินงานในปี 2567 มีกำไรสุทธิจำนวน 61,368,584 บาท 41 สตางค์ การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สหกรณ์ออมทรัพย์โรงพยาบาลกาฬสินธุ์จำกัด ได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในระดับองค์กร และระดับสมาชิกต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2559 จนถึงปัจจุบัน ภายใต้แผนกลยุทธ์ปี 2562 ถึง 2566 และ 2567 ถึง 2571 โดยมุ่งหวังให้เกิดประโยชน์แก่สมาชิกทุกคน ส่งเสริมให้สมาชิกเห็นความสำคัญของการออม โดยการจัดทำโครงการเงินรับฝากออมทรัพย์เกษียณสุข และเกษียณมั่นคงอย่างต่อเนื่อง และได้จัดทำโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อชีวีมีสุขต่อเนื่อง โดยการให้สมาชิกกู้เงินเพื่อนำไปประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ ในอัตราดอกเบี้ยต่ำ ส่งผลให้ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดผลงานการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงในสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรประจำปี 2562 ประเภทสหกรณ์นอกภาคการเกษตร หลักความพอประมาณ ในการบริหารงานภายใต้แผนกลยุทธ์และแผนงานที่กำหนดไว้ และประกาศใช้นโยบายลดโลกร้อน ภายใต้กิจกรรม Green and Clean พร้อมแนวทางการปฏิบัติในการประหยัดพลังงาน และการดำเนินงานโดยใช้ทุนภายในร้อยละ 5.91 ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยทั่วประเทศ 4.30 โดยวิธีการบริหารจัดการด้านทรัพยากรบุคคล งบประมาณ และวัสดุอุปกรณ์อย่างสมเหตุสมผล ส่งเสริมและสนับสนุนให้บุคลากรมีโอกาสพัฒนาและเพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติหน้าที่ เสริมสร้างให้บุคลากรมีคุณภาพชีวิตที่ดี รวมทั้งสร้างจิตสำนึกความรับผิดชอบต่อชุมชนและสังคม ยกย่องและมอบรางวัลแก่สมาชิกที่ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้เป็นบุคคลต้นแบบ และจัดทุนสวัสดิการให้กับสมาชิกที่เป็นบุคคลต้นแบบเหล่านี้ เป็นจำนวนร้อยละ 2.7 ของกำไรสุทธิประจำปี และเป็นแหล่งเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้กับสมาชิกและบุคคลทั่วไป นอกจากนี้ยังได้ส่งเสริมให้สมาชิกได้เห็นความสำคัญของการออม การจัดทำบัญชีครัวเรือน สามารถพึ่งพาตนเองได้ หลักความมีเหตุผล สหกรณ์ได้ดำเนินโครงการเพื่อขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามแผนกลยุทธ์ของสหกรณ์ โดยจัดทำโครงการ 1. โครงการอบรมย้อนชีวิตสู่เศรษฐกิจพอเพียงตามรอยเท้าพ่อ เพื่อให้สมาชิกรู้จักการทำบัญชีครัวเรือน การออม 2. โครงการเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อชีวีมีสุขต่อเนื่อง 3. กิจกรรมชูช่อต่อยอดอาชีพของสมาชิก เพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อชีวีมีสุข กรณีเดิม เพื่อให้สมาชิกมีอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ หลักภูมิคุ้มกัน สหกรณ์ให้ความสำคัญกับการเตรียมความพร้อม รับมือการเปลี่ยนแปลง โดยเน้นสร้างความมั่นคงทางการเงิน โดย 1. การจัดสรรกำไรสุทธิเป็นทุนสำรองมากกว่าร้อยละ 10 ทุกปี 2. มีการระดมทุนเรือนหุ้นในปีที่ผ่านมาจำนวน 34,182,470 บาท 3. จากการระดมเงินฝากของสมาชิกทำให้มีการออมที่เพิ่มขึ้นจากปีก่อนจำนวน 25,190,213 บาท 54 สตางค์ 4. มีการบริหารความเสี่ยงโดยการตรวจสอบประวัติสมาชิกก่อนการอนุมัติเงินกู้ ตั้งแต่เปิดการดำเนินการทำให้ไม่มีหนี้เสีย สมาชิกมีการบริหารจัดการทรัพย์สินอย่างรอบคอบ เพื่อให้สามารถรับมือกับสถานการณ์ และผลกระทบจากวิกฤตเศรษฐกิจ ทางการเงินส่วนบุคคลได้อย่างมีประสิทธิภาพ เงื่อนไขความรู้ สหกรณ์ออมทรัพย์โรงพยาบาลกาฬสินธุ์จำกัด ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพบุคลากร ภายในสหกรณ์ให้มีองค์ความรู้ และมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ ทักษะประสบการณ์ ความเชี่ยวชาญแก่บุคลากรในองค์กร มีการอบรมคณะกรรมการและฝ่ายจัดการ ให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามแผนการพัฒนาความรู้ทักษะ และสมรรถนะรายบุคคล Training Needs มีการจัดทำโครงการอบรม ย้อนรอยชีวิตสู่เศรษฐกิจพอเพียงตามรอยเท้าพ่อ ประจำปี 2567 โครงการอบรมสร้างอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ สอนทำเค้กไข่ไต้หวัน โครงการปลูกเห็ดฟางร่วมกับปราชญ์ชุมชน และโครงการชี้ช่องร่ำรวย สอนแต่งหน้าทำผม และส่งเสริมให้ความรู้ด้านการใช้เทคโนโลยี เงื่อนไขคุณธรรม สหกรณ์ออมทรัพย์โรงพยาบาลกาฬสินธุ์จำกัด มีการบริหารงานด้วยความซื่อสัตย์เป็นธรรม เสมอภาค ตามหลักธรรมาภิบาล มีคุณธรรม จริยธรรม เอื้ออาทรต่อสังคม บนพื้นฐานของสหกรณ์ที่ปฏิบัติตามอุดมการณ์สหกรณ์ อันนำไปสู่ความสันติสุขโดยรวมในสังคม ส่งผลให้สหกรณ์ผ่านเกณฑ์การประเมินธรรมาภิบาลระดับจังหวัดประจำปี 2561 ถึง 2563 มีโครงการบุคคลต้นแบบด้านคุณธรรมจริยธรรม มอบเกียรติบัตรทุกปี มีการส่งเสริมให้สมาชิกเข้าโครงการทนุบำรุงศาสนา สืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยทุกปี
สหกรณ์ออมทรัพย์โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ได้ดำเนินการโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นระยะเวลา 9 ปีจนถึงปัจจุบัน ในการดำเนินการเราได้มีการบริหารทรัพยากรทั้งคนเงินและของอย่างประหยัดพอเพียง สมเหตุสมผล เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับสหกรณ์ให้สหกรณ์สามารถจะยืนหยัดได้ด้วยตนเอง อย่างมั่นคงเข้มแข็งและยั่งยืน เป็นไปตามวิสัยทัศน์ของสหกรณ์ในส่วนของสมาชิก เราได้ส่งเสริมให้สมาชิกได้มีการออม ได้มีการสร้างรายได้เสริม เพื่อสถานการณ์การเงินของสมาชิกที่จะดีขึ้น เพื่อให้สมาชิกได้มีความเป็นอยู่อย่างมีความสุขอย่างพอเพียงครับ